บทก.ด้านความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้มีการแถลงสถานการณ์ประเด็นแนวชายแดนไทยและก็กัมพูชานะคะคุณผู้ชมโดยคุณนิกรเดชพลางกูลค่ะอธิบดีกรมสารสนเทศและก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศชัดเจนในทุกประเด็นสรุปล่าสุดเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่มารับฟังที่ห้องแถลงข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามจากทางออนไลน์ครับ วันนี้ผม มาขอเรียนพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมี 4 ประเด็น ดังนี้นะครับ เรื่องแรกคือการลงพื้นที่เพื่อสังเกตการทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ 16 สิงหาคมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านรัฐมนตรีมาริษนะครับพร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศท่านรัฐ รวมทั้งผู้แทนกองทัพบกกระทรวงมหาดไทยได้นำคณะทูตจากประเทศสมาชิกอาเซียน รัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศและองค์กรภาคประชาสังคม ด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากทั้งหมด 33 ประเทศ 1 องค์กร 2 องค์การระหว่างประเทศรวม 36 คนนะครับ รวมทั้งสื่อมวลชนไทยและสื่อมวลชนต่างประเทศอีกจำนวนหนึ่ง ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อสังเกตการจากสถานที่จริงนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ลอบวางทุ่นระเบิดโดยฝ่ายกัมพูชาในดินแดนไทย โดยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการบรรยายสรุปที่กระทรวงการต่างประเทศ 1 วันก่อนหน้านั้น คือได้มีการบรรยายสรุปในวันที่ 15 แล้วก็ลงพื้นที่ในวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ในการลงพื้นที่ครั้งนี้คณะผู้แทนไทยได้รับฟังการบรรยายสรุปจากท่านรัฐมนตรีมาริษนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และก็ผู้แทนกองทัพไทยรวมถึง ผู้แทนกองทัพบกนะครับซึ่งได้รับฟังเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับและลำดับเหตุการณ์ที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดในดินแดนไทย คณะยังได้เข้าสังเกตภารกิจนะครับเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในสถานที่จริงของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมและหน่วยทหารในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อให้เห็นหลักฐานการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชาในดินแดนไทย โดยคณะได้รับทราบข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้แก่ทุ่นระเบิดที่ลอบวางใหม่ ซึ่งทำให้ทหารไทยบาดเจ็บและทุพพลภาพถาวร รวมถึงส่งผลกระทบต่อประชาชนและสังคมในระยะยาวด้วยนะครับ นอกจากนี้คณะ ได้สังเกตการบ้านเรือนประชาชนในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชา พร้อมทั้งได้รับทราบ <coughs> ครับ พร้อมทั้งได้รับทราบการดำเนินการให้ความช่วยเหลือทั้งจากทางราชการและภาคส่วนต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อย้ำว่ากัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดดังกล่าวในดินแดนไทย ซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทย การกระทำของกัมพูชายังขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ กฎบัตรสหประชาชาติ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ รวมถึงพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาที่ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคี นอกจากนี้ยังเป็นการละเมิด ข้อตกลงหยุดยิง ที่กำหนดให้ประเทศทั้งสองยุติการใช้อาวุธทุกชนิดรวมถึงทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วย การลงพื้นที่ยังเป็นการเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศพิจารณาทบทวนความช่วยเหลือที่ให้กัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และร่วมกันกดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามพันธกรณีในฐานะภาคีอนุสัญญาออตตาวาที่มีความรับผิดชอบ เรื่องที่2นะครับการดำเนินการของไทยต่อกรณีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยกัมพูชา แบ่งออกเป็น2เรื่องนะครับเรื่องแรกการดำเนินการภายใต้อนุสัญญาออตตาวา นอกจากการที่เรา กระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือประท้วงโดยตรงไปยังกัมพูชาทุกครั้ง รวมถึงการมีหนังสือไปยังมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงจากการวางทุ่นระเบิดของฝ่ายกัมพูชาแล้วในเวทีพหุภาคี เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติทั้งที่นครเจนีวาและนครนิวยอร์ก ก็ได้ทำงานอย่างแข็งขันนะครับในการขับเคลื่อนการดำเนินการภายใต้กรอบอนุสัญญาออตตาวาตั้งแต่เกิดเหตุและในขณะนี้ก็ได้เพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยฝ่ายไทยได้จุดชนวนกระบวนการทางการภายใต้กรอบอนุสัญญาออตตาวาก่อนที่จะถึงการประชุมรัฐภาคีในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับเพื่อชี้ชัดและเรื่องการละเมิดอนุสัญญาที่เกิดขึ้นและกดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามพันธกรณีของตน ผ่าน Committee on Cooperative Compliance ภายใต้ Ottawa Convention นะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่านทูตของเราที่เจนีวาได้เข้าประชุมเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงและรายละเอียดเกี่ยวกับการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชาต่อคณะกรรมการดังกล่าวด้วย ซึ่งจะมีการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 22 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งท่านทูตก็จะเข้าร่วมอีกเช่นกันเพื่อจะนำเสนอข้อเท็จจริงและหลักฐานเพิ่มเติมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะครับ ขอเรียนว่าคณะกรรมการดังกล่าวเป็นกลไกของอนุสัญญาออตตาวาที่มีไว้เพื่อรัฐภาคีที่ถูกกระทำอย่างไทยเป็นต้นเนี่ยนะครับสามารถนำเรื่องการละเมิดอนุสัญญาเข้าไปรับการพิจารณาของคณะกรรมการ เพื่อสร้างแรงกดดัน ให้รัฐภาคีที่ละเมิดอนุสัญญาในกรณีนี้ก็คือกัมพูชาต้องชี้แจง และแก้ไขนะครับ ในส่วนที่2นะครับคือในกรอบทวิภาคีไทยยังได้แสดงความผิดหวังอย่างยิ่งที่กัมพูชาไม่รับข้อเสนอของไทยในการร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ 16 สิงหาคม และตามที่กัมพูชาโดย CMAA นะครับแถลงเมื่อเช้านี้โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานา ซึ่งเป็นท่าทีที่ย้อนแย้งกับคำพูดของกัมพูชาที่กล่าวว่าตนให้ความสำคัญกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมแต่กลับสร้างเงื่อนไข และปล่อยให้อาวุธร้ายแรงเช่นนี้ยังคงถูกใช้อยู่และก็ยังคงมีอยู่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน และเป็นการไม่ให้ค่ากับชีวิตและความปลอดภัยของมนุษย์ที่เป็นพี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนเพื่อให้เกิดความสับสนโดยผู้อำนวยการ CMAC เองนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอทุ่นระเบิดต่อคณะทูตในการลงพื้นที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมขอยืนยันอีกครั้งครับตรงนี้เลยนะครับว่าฝ่ายไทยได้นำทุ่นระเบิดที่ตรวจพบทั้งใน2ลักษณะคือ 1 ทุ่นระเบิดที่ยังไม่ได้นำไปติดตั้ง และ 2 คือทุ่นระเบิดที่ติดตั้งแล้วรวมทั้งได้นำเสนอชิ้นส่วนของทุ่นระเบิดที่ได้ก่อให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสและทำให้ทหารไทยพิการมาแล้ว ซึ่งถูกเก็บกู้ มาจากบริเวณที่ทหารกัมพูชาเคยวางกำลังอยู่ ไม่มีการบิดเบือนและไม่มีการจัดฉากใดๆนะครับ การสื่อสารท่าทีของกัมพูชาในเรื่องนี้แสดงถึงความย้อนแย้งระหว่างหลักการและการกระทำอย่างชัดเจนหรือพูดอย่างทำอย่างหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามกระทรวงการต่างประเทศจะยังคงเดินหน้าเรียกร้องให้กัมพูชากลับมาร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจ และดำเนินการอย่างต่อเนื่องในเวทีระหว่างประเทศหรือโดยการนำประชาคมระหว่างประเทศมาพิสูจน์ข้อมูลและหลักฐานด้วยตนเอง ซึ่งก็จะนำมาถึงประเด็นต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับเป็นเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3ว่าด้วยการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ Interim Observer Team นะครับ วันนี้จนถึงวันพุธที่ 20 สิงหาคมกองทัพไทยอยู่ระหว่างการนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ Interim Observer Team IOT นะครับซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมติที่ประชุม GBC สมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษและสุรินทร์และประกอบคณะประกอบด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก 8 ประเทศนะครับได้แก่มาเลเซียบรูไน สปป.ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม รวมทั้งสิ้น 14 คน คณะจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา รวมทั้ง การขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ และจะได้เข้า และจะได้เข้าสังเกตการณ์ในพื้นที่จริง เช่นพื้นที่ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด และสถานที่ที่พลเรือนถูกโจมตีจากฝ่ายกัมพูชา การลงพื้นที่ครั้งนี้จะทำให้คณะ IOT ได้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ เห็นด้วยตาตนเอง ที่ไม่มีการจัดฉากใดๆ และจะได้เป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับ ช่วยชี้แจงให้ประชาคมโลกได้รับทราบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา เพื่อโต้กลับ <coughs> ข่าวบิดเบือนอย่างหรือข่าวปลอมนะครับที่ฝ่ายกัมพูชาปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน ประเด็นที่ 4 นะครับ การลงพื้นที่ของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC นะครับ เมื่อวันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคมที่ผ่านมากองทัพบกร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงมหาดไทยได้อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ICRC ในการลงพื้นที่รับทราบข้อมูล ความเสียหายของพลเรือน และผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และการโจมตีอย่างไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชา โดยคณะผู้แทน ICRC ได้เข้าสัมภาษณ์ประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีด้วย การลงพื้นที่ของ ICRC ครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่ครั้งที่ 2 ครับ ต่อเนื่องจากการลงพื้นที่ครั้งแรกเพื่อตรวจเยี่ยมครั้งแรกในการตรวจเยี่ยมเชลยศึก 18 ท่านนะครับ ที่สถานที่ควบคุมตัวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา การลงพื้นที่ของ ICRC เป็นเครื่องยืนยันถึงความพร้อมให้ความร่วมมือที่ดีของไทยกับองค์การระหว่างประเทศ รวมทั้งยืนยันความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ของการดำเนินการของไทย ที่ยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกฎหมายสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ตลอดจนหลักปฏิบัติสากลต่างๆ นอกจากนี้ครับเมื่อเช้าวันนี้กระทรวงการต่างประเทศและสภากาชาดไทยได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศครั้งที่ 11 ในหัวข้อการธำรงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์ในสงครามร่วมสมัย โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนางมีรยานา สปอยาริช เอเกอร์ประธาน ICRC มาแสดงปาฐกถาด้วย งานปาฐกถา ดังกล่าวนะครับจัดขึ้นทุกๆ 2 ปีนับตั้งแต่ปี 2546 ซึ่งส่งเสริมความร่วมมือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้ และสำหรับไทยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงจากการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ สุดท้ายผมขอยืนยันครับว่าประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหากับกัมพูชาโดยสันติ ผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ และหวังว่าการประชุมต่างๆ ภายใต้กลไก RBC GBC และการประชุม JBC ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในอนาคตอันใกล้ จะช่วยลดความตึงเครียดที่มีอยู่ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสู่การแก้ไขปัญหาในระยะต่อไป สุดท้ายผมขอ ในช่วงที่กัมพูชายังพยายามอย่างหนักเพื่อจัดฉากเหตุการณ์นำเสนอข่าวปลอมและบุคคลสมมุติ ผมขอให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนใช้วิจารณญาณในการบริโภคข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและร่วมกันสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการหาทางออกอย่างสันติครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของทางรัฐบาลค่ะโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรักษาราชการแทนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการแถลงผลการประชุมสมช.ศบทก.ค่ะหลังจากที่มีการประชุมเสร็จที่ทำเนียบรัฐบาลเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นะครับ ในที่ประชุมสภาความมั่นคง ประเด็นแรกก็คือเรื่องเราได้ประเมินสถานการณ์นะครับสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าก็ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขยายออกไปก็จะมีเรื่องกระทบกระทั่งปะทะกันอยู่นะครับก็ต้องเฝ้าติดตามทางฝ่าย กองทัพฝ่ายกลาโหมก็ต้องติดตามแล้วก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดขณะนี้เนี่ยเรื่องการเจรจาเขตแดนทั้งหลายเนี่ยมันไม่จบง่ายหรอกครับนะครับก็เราขณะนี้ก็ยังมีสิ่งที่เรายังต้องรออยู่ว่า ประมาณ 25-27 RBC ก็ยังมีการประชุมกันอยู่นะครับส่วนวันที่ 8-10 นะครับGBC ก็จะมีการประชุมที่เสียมราชนะครับ 8-9 ก็เป็นการเตรียมการวันที่ 10 กันยาก็จะเป็นวันที่ประชุม นะครับRBC นั่น 25-27 สิงหานะครับก็ เราได้มีการติดตามและได้ให้ทุกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ดำเนินการนะครับแจ้งเตือนรูปธรรมต่างๆให้ชัดเจนมากขึ้นเป็นเอกภาพนะครับและสื่อสารประสานงานกันอย่างเต็มที่ขณะนี้เรื่องการขับเคลื่อนนะครับที่สร้างความสับสนสร้างความไม่เข้าใจในหมู่พี่น้องประชาชนด้วยกันนี่ก็จะมีเรื่องกระบวนการ IO ซึ่งก็อยากฝากให้พวกเรานะครับอย่าตกเป็นเหยื่อเรื่องนี้กับเขานะครับแล้วเราก็ดูตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเอาประเทศชาติเอาอธิปไตยของประเทศเราเอาชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งนี่คือเรื่องที่หนึ่งก็อยากฝากขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายด้วย เรื่องที่สองก็คือเราได้พูดกันเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายกรณีกัมพูชานะครับ ใช้กำลังทหารและก็ อาวุธยุทโธปกรณ์ในการลุกรานอธิปไตยของไทย เรื่องนี้ที่เคยพูดไว้ว่ามันก็มีหลายส่วนที่กระทบกับชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนไทยและเราจะดำเนินการในการฟ้องร้องนะครับ กัมพูชานะครับรวมทั้งผู้นำนะครับเป็นเรื่องที่ฝ่ายกฎหมายจะพิจารณากันก็มอบให้เราได้มีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับเรื่องนี้ดูโดยให้กองสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะครับเป็นที่ที่เป็นศูนย์รวมในการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับจากพี่น้องประชาชนหน่วยราชการต่างๆนิติบุคคลต่างๆนะครับในการดำเนินการร้องเรียน ทำเรื่องที่ตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วให้ส่งอัยการสูงสุดนะครับสำนักอัยการสูงสุดก็จะรับหน้าที่ในการฟ้องทั้งหมดจะเป็นการฟ้องในประเทศคือการกระทบต่อความมั่นคงชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนโดยผู้ก่อเหตุคืออยู่ภายนอกประเทศนะครับจุดสำคัญเรื่องนี้ก็คือเราจะฟ้องเฉพาะในประเทศเท่านั้นจะไม่ไปฟ้องที่ กฎหมายระหว่างประเทศนะครับเพราะว่า เราทำในหน้าที่กรอบตรงนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เพราะไม่ทำเราอาจจะโดนข้อหา157ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ชัดเจนแล้วว่าเราจะดำเนินการโดยมีสำนักอัยการสูงสุดเป็นทนายแผ่นดินเป็นตัวแทนในการที่จะรับเรื่องราวในการฟ้องกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นตัวกลางในการที่จะสอบสวนกระบวนการทั้งหมดรวบรวมข้อมูลเอกสารต่างๆนะครับ ก็จะมีเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องหลักๆนะครับในการที่จะดำเนินการก็คิดว่าจากนี้ต่อไปก็คือต้องเฝ้าระวังให้เต็มที่มากขึ้นแล้วเราก็ยังดำเนินการติดตามสถานการณ์เรื่องนี้ต่อจนกว่าการเจรจาการพูดคุยจะคลี่คลายไปในทิศทางไหนก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนจนกระทั่งสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติเต็มที่เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่อนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับ
การฟ้องภายในประเทศนะครับ เราจะเอาผู้ต้องหาเข้ามาได้ยังไงครับ
ก็เป็นการฟ้องที่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างน้อยสุดก็เป็นคดีที่เป็นคณะปักหลังเจอที่ไหนเมื่อไหร่ถ้าเข้ามาในประเทศเราเราก็จับ
แล้วเราเอาฟ้องใครฟ้องฮุนเซนหรือฟ้องนายก
ให้อัยการสูงสุดกับคดีทั้งหมดได้ดูแล้วก็ไปรวบรวมแล้วก็ดำเนินการตามที่เป็นข้อเท็จจริงตามกฎหมาย
ฟ้องข้อหาเจตนาฆ่า
ให้ผมไม่ใช่ทนาย เป็นคดีทั้งอาญาและแพ่งซึ่งอัยการสูงสุดหลังจากได้การสอบสวนจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3แล้วก็จะเริ่มดำเนินคดี
เราใช้หลักอะไรฮะทำไมเป็นการฟ้องภายในไม่ฟ้องกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับชีวิตทรัพย์สินในประเทศนะครับรวมทั้ง สถานที่ราชการต่างๆแต่ว่าผู้ก่อเหตุเกิดนอกประเทศวันนี้เราก็ดำเนินการภายในประเทศที่เรามีอำนาจหน้าที่ทำได้เลยนะครับเราก็ดำเนินการส่วนต่างประเทศเนี่ยหนึ่งก็เราก็ไม่ได้รับ ไอ้ ขอบเขตอำนาจของศาลเราไม่ได้รับเพราะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ไปถึงตรงนั้น
ท่านค่ะเราจะสามารถสืบหาเส้นทางการเงินของเครือข่ายนักการเมืองกัมพูชาในไทยได้ไหมหรือของพลเอกฮุนเซนในไทยได้ไหมคะนี้เราสามารถทำได้เลยไหมคะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปพิจารณาให้เหมาะสมนะครับถ้าจะทำก็ยังไม่พูดไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรมาคุยกัน
แสดงว่าถ้าทำแล้วก็อาจจะรู้ตัวถ้าเราพูดดังนั้นเราห้ามพูด
ไม่ใช่ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้เป็นเรื่องการดำเนินการตามปกติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วเขาก็จะดำเนินการอย่างนี้เขาไม่มาพูดกันหรอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปดำเนินการติดตามอะไรตรงนั้นนี่เป็นเรื่องของหน่วยราชการและกระบวนการยุติธรรมครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ